สวัสดีครับ ผมนักศึกษามหาลัยชีวิตของศูนย์เรียนรู้เหล่าเสือโก้กครับ ผมชื่อ นายธนทานขำตา ชื่อเล่นว่า Tony ครับ ที่ มีนักศึกษาท่านมาดูงานในบ้านของผม ผมมีการเลี้ยงกบครับ ใช้แบบเศรษฐกิจพอเพียงในหลักการครับ มีในสวนในบ้านเนี่ยผมมีจะทำให้มีทุกอย่างครับพืช ผมจะปลูกให้ มันครบพืช ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับผมจะทำไปเรื่อยๆครับเป็นสวนพอเพียงครับ แปลว่าใครๆก็อยากเชิญชมมาชมได้ครับเพราะว่าให้จัดเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อประชาชนทั่วไปครับ
ขณะนี้ทำอะไรบ้าง
ที่บ่อเดี๋ยวนี้ผมเลี้ยงกบครับ เลี้ยงกบเอาตัวลูกอ๊อดมาเลี้ยงครับเดี๋ยวนี้มันโตแล้วเลี้ยงมา2 เดือนกว่าครับ โตพอที่จะ ขายจำหน่ายมันเขาจำหน่ายถ้าเป็นโลโลละ100ครับ ถ้าขายเป็นตัวก็ตัวละ4 บาท5 บาทครับ
แล้วตัวมันไม่ไข่ล่ะทำไงขายไหม
ออมก็ออม
ช่วงนี้มาเห็นตัวมันครับ
ตัวมันไม่ไข่ก็เอาออก
นี่ปลูกข้าวด้วยครับ ในบ่อของผมนี่มีข้าว
ข้าวเจ้าแล้วข้าวเหนียวครับนี่
ข้าวเจ้าครับ
โอ้พูดไทยสิครับข้าวเจ้า
ไปเก็บเอาไปเก็บ
ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวเลยบ่ได้
ได้ความคิดมาจากไหนครับ
ได้ความคิดมาจาก มีนักศึกษาท่านหนึ่งแล้วท่านพาไปดูงานแล้วพอดีไปเจอลูกอ๊อดก็เลยซื้อมาแค่ครึ่งกิโลครับตอนที่แรก
ประมาณกี่ตัวครับ
ครึ่งกิโลนี้มันประมาณ 200ถึง300ตัวเนี่ยครับ
เลี้ยงได้กี่เดือนนะครับนี่กี่เดือน
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่า
มันค่อยไม่เห็นไม่มันหลบ
ซื้อมาตั้งแต่เป็นหวกบอกค่ะเนี่ย
ครับซื้อครับลูกอ๊อดครับ เอาเปิด
เจ้าดูเจ้า
ลืมประทานโทษ
อุ้ย
โอ้ยอย่างเยอะ
บอกไงยัง
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ถ้าพวกต้องไปมองนู้นครับบอกข้าวเหนียว
แล้วทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ที่ทำมานี่ก็มันก็ดีครับ คิดว่ามันดี ทำไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าทำแล้วหยุด เราพวกเราต้องคิดว่าเราทำแล้วห้ามหยุดครับ ต้องทำไปเรื่อยๆครับ
ทททอยู่
ไม่ใช่ทททครับต้องทำไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเขาให้ทำไปเรื่อยๆทำทีละน้อยครับ ทำน้อยไปหามากครับ ไม่ใช่ทำมากมาหาน้อย
อะไรมาอะไรผม
เลี้ยงกบนี้ประโยชน์จากการเลี้ยงเป็นอย่างไรบ้างครับ
ประโยชน์มันนี่เนาะครับ มันมี กบนี่มันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายครับ ไม่เลี้ยงยาก เลี้ยงง่ายด้วย
เอาตีปากซาโดดให้
ให้เบาเป็นวะ
จับดูครับ สามารถจับดูได้นะครับเนี่ย
สามารถแตะต้องได้
โอ้
เอาเขียนมันเล็กหน่อยผู้ใหญ่
เจตนา
เอานอนล่องสายโลดแม่สิเอากบตีปาก
และบอกว่าที่เขาบอกว่าความสำเร็จของผู้ชายมักมีผู้หญิงอยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับมีครับ
จริงไหม
มีครับใช่ครับ ผมมี
อยู่เบื้องหลังอีกที
มีภรรยาผมชื่อ
มองกล้องมองกล้อง
ชื่อสำลิดขำตาครับ นี่เป็นภรรยา
ไม่รู้นามสกุล
สำลิดขำตาชื่อเล่นชื่อติ๋มครับ
อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
เพราะว่า ความสำเร็จของผมก็ ช่วยกันครับ ช่วยกันทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งไม่ทำคนหนึ่งทำไม่ใช่ว่าคนหนึ่งช่วย คนหนึ่งไปเที่ยว ทีนี้ก็ช่วยกันทำครับ
ใส่แม่ทัพ
เข้าใจแม่ทัพ
เอาแม่ทัพ คิดเห็นอย่างไรบ้างแม่ทัพ
ดีค่ะ เขาจิไปเรียนรู้มานี่รู้สึกว่าดีขึ้นนะคนนี้เป็นข้าวเหนียว ดีอยู่ค่ะคนเป็นข้าวเจ้านะแต่ก่อนที่เราบ่ได้เรียนนี่ก็รู้สึกว่าจะแย่มากๆนะ
ขี้ขาดมันก็อย่างไร
มันบ่แม่นขี้ขาดไงแต่ว่า
เที่ยว
ไปรอเหตุนะ บอกกระเสย
โอ้ตั้งแต่เขามาเรียนอยู่
ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ขั้นต้นที่ได้มาเรียนนี่ก็ย้อนหยังก็เมียก็เอาเขาไปคือกันล่ะหลังจากตอนแรกที่เที่ยวไปนี่ก็จังว่า ไปดูหลายกูคิดผิดหรือคิดถูกจังว่า คิดผิดคิดถูกที่ส่งผัวเข้าไป ไอ้ส่งอาจารย์นี่แหละหนูอยากให้แฟนหนูเรียนแม่นบ่ล่ะสิส่งซื้อเราเข้าไปทั้งที่เราบ่เรียนเพิ่นก็บ่ได้สมัครเองนะสมัครให้นำไปแล้วก็ไปดูดูบัดนี้ เอาบอกให้นั่งก็ไปเฮ็ดอยู่บ้านไปในโรงเรียนปีหนึงบ่เคยขาดจ้าเสือดูโผดูเรือว่าซั่น
ไปกับไปแต่เสาซ้ำ
มาก็มาตามนะ มาก็มาเด้อ คิดผิดก็คิดถูกนอนั่งคิดไปคิดมานะคิดไปคิดถูกนอที่ไปแต่ว่าคิดถูกละ ที่ถูกร้ายนะถูกที่สุดเลยนะ
ขนาดก็เรียกเยียนน้ำ
แม่
ผู้เฮ็ดนะครับ สำหรับผู้ที่นั่งเว้านี่หลายคนก็มีแต่เว้าบ่ได้เฮ็ด ส่วนมากนะเว้าหลายกว่าเฮ็ดนะ ผลสำเร็จเนี่ยคือผู้เฮ็ดหลายกว่าเว้าครับ ผู้เฮ็ดนี่สิเฮ็ดสำเร็จได้หลายกว่าเว้า ฉะนั้นแล้วก็เฮาก็ พยายามเอาไปเบิ่งไปปฏิบัติแล้วก็ ไปเฮ็ดซะให้มันเกิด ผลประโยชน์แก่ตัวเจ้าของเองอย่างน้อยเจ้าของก็ได้กินนะครับ ก่อนสิได้กินนี่ก่อนสิได้ขายเฮาก็ได้กินก่อนหรือว่าตรงนี้เป็นกำไรของเฮาแหละครับขอบคุณครับ
อันนี้นะครับก็คือ คล้ายๆกับว่าเป็นเฟรนชิพ ที่มื้อนี้ภรรยาผมให้ เพื่อนนักศึกษา
ชื่ออะไรคะภรรยา
บ่ต้องพูดก็ได้ นี่ขนาดว่า พี่ธนาธารนะเพิ่นเขียนเบอร์โทรเขียนอยู่ให้เพิ่นยังบ่ลืมชื่อแม่บ้านของหมู่ ปกติให้เบอร์โทรหมู่นี่ให้ชื่อแม่บ้านนำผมก็บ่เข้าใจกัน ก็แต่ว่าเพิ่นเป็นคนรักครอบครัวนะครับเนาะก็เอาเป็นตัวอย่างได้ ก็เฮ็ดงานหยังก็สร้างเพิ่นมีความจริงใจจริงใจ พยายามที่สอนหมู่ทุกอย่าง
สวัสดีพี่ๆนักศึกษาทุกท่านนะครับ ผมปิยพงษ์ช่วยจำคือคำโบราณเพิ่นเว้าผู้ใดเรียนทำหูวิชาปากทางใดเพิ่นว่าก็ให้มีใจจดเพิ่งวิชาที่ตนหูเพิ่นว่า ใน Tony เพิ่นก็ไปเรียนวิชาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะจากศูนย์เหล่าเสือโก้กเพิ่นก็ได้เอามาปฏิบัติ ก็ถือว่าสำเร็จไป เกือบ 70%แล้วแม่น แต่ว่าก็อยากเบิ่งการเลี้ยงกบครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่คือจังพ่อใหญ่อันนั้นถาวรเพิ่นเลี้ยง แต่ว่าเลี้ยงแนวนี้ก็ดีคือกันผมก็บ่คันเลี้ยงหรอก <laughs> ผมก็ไปเบิ่งมาซื่อๆไปเว้าให้ผู้อื่นฟังแต่ว่าหันเจ้าของบ่คันได้เลี้ยงเอง
เป็นกบนักหรอก
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ ปิยมาศจันทราค่ะ การได้มาดูงานของพี่ Tony กามาหลายเทื่อแล้วค่ะบ้านพี่ Tony มารับเพิ่นแหน่มายังแหน่ หลายเทื่อเพิ่นรู้สึกว่า เพิ่นปลูกพืชสมุนไพรหลายอย่างก็มักแนวคิดของเพิ่น ปลูกไว้กินแหน่ไว้ขายแหน่แต่ก่อนเพิ่นบ่กล้าขายเดี๋ยวนี้เพิ่นมาคุยให้ฟังเพิ่นเอาไปขายได้เงินมื้อละ50 บาทมื้อละ100แล้วแต่เพิ่นจะคุยให้ฟัง ก็คือว่าเพิ่นพัฒนาขึ้นแต่ก่อนนี้มีแต่หมู่ขอกิน แบ่งหมู่ปันหมู่แต่ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มรู้จักว่าเหลือกินคือขาย นี่คือ ที่เฮาเรียนกันมาทุกมื้อ คือก็ดีเป็นแนวคิดที่ดีแต่ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มขยาย เลี้ยงเป็นกบเป็นธุรกิจถือว่าเป็นธุรกิจครอบครัวอย่างหนึ่ง เลี้ยงเป็ดนี่เพิ่นคือสิเลี้ยงโดนแล้วเนาะเห็นเพิ่นว่าเลี้ยงโดนเติบแล้วเพิ่นก็ได้ขายแม่นบ่ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็เห็นพาไปดูงานรู้สึกว่าเพิ่นจะไวกว่าหมู่นะคะ เห็นปุ๊บเอามาเฮ็ดปั๊บนี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีและประสบผลสำเร็จนำถือว่าประสบผล เพราะว่าหยังมีแม่ค้ามาติดต่อไปขายนี่ก็ถือว่าเป็นการตีตลาดได้นี่เพิ่งเริ่มเลี้ยงก็ได้ขายแล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นฟาร์มขนาดจากขนาดย่อมอาจจะเป็นขนาดกลางและอาจจะเป็นขนาดใหญ่ในอนาคตได้ก็ขอให้พี่ตั้งใจเฮ็ดต่อไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ วันนี้นะคะได้มาดู การเลี้ยงกบของ Tony นะคะ ซึ่ง Tony เขาก็ทำตามที่เขาพูดคือททท
มานี่มานี่มานี่
ทำทันทีไปเห็นอะไรมาก็ทำนะคะ แล้วก็ทำอย่างไม่ต้อง ลังเล ในส่วนหนึ่งก็ชื่นชมค่ะที่เขาก็สามารถทำแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ช่วยตัวเองเป็นนะคะแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้แก่ ตัวเองแล้วก็เผื่อแผ่ให้เพื่อนๆมหาลัยชีวิตด้วย ที่วันนี้ก็มากินกบไปหลายตัวนะคะ นอกจากกินกบแล้วยังกินเป็ดนะคะ Tony